สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมามีจิ๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเพจ KITA Story นะคะ ก็ได้รับเชิญจากเทศบาลตำบลวังดิน ให้มาสอนการใช้สื่อออนไลน์เบื้องต้น ฉบับผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ เพื่อพัฒนาตนเองให้ทันโลกทันเหตุการณ์ได้นะคะ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลวังดิน ที่ให้โอกาสเรามาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนในวันนี้กันค่ะ
ในที่ว่าการนี้นะครับอย่างเป็นอย่างมากและถือว่า จะอยู่ บ้านไหนก็ตามนะครับ ของเรา นะครับขอให้ท่านได้
ที่แบบ เกี่ยวกับ ข่าวสารข่าวสารประชาสัมพันธ์ข่าวต่างๆก็คือหรือว่าที่มีข่าวอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ผมยังได้เลยเจ้าอันนี้ผมแนะนำจะเป็น หมวดอาหารหมวดขนมหมวด หรือว่างานฝีมือ เล็กๆน้อยๆเจ้า จะได้แต่ว่า ยามนี้นะแล้วก็เจ้าก็ ละอย่า เจ้าจะได้เรื่องของเรา